เช้านี้ที่ศรีสุภาฟาร์ม ฟาร์มเพชรจังหวัดสระบุรี ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนยันตอนเช้าก็มาเคลียร์พื้นที่เนาะ ตั้งแต่6 โมง 7 โมงเช้าเนี่ยมาเคลียร์พื้นที่รอบให้สะอาดเลย ส่วนไฟก็ยังมีควันอยู่ นี่อยู่ได้ทั้งคืนนะ มีควันประมาณขนาดนี้แหละ ก็อยู่ได้ไม่เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ ก็มาเก็บมากวาด มาทำความสะอาด พื้นที่คอกแพะ เสร็จแล้วก็มาล้างตรงนี้โอ้โหเมื่อคืนฝนตกมันแรงอ่ะมันแฉะ ก็เลยเอาน้ำมาฉีดล้างให้สะอาดเลย กวาดให้เรียบร้อย ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะในเรื่องของ5 สอในพื้นที่ประจำวัน ถ้าเกิดเราไม่ทำแล้วสะสมเชื้อโรคแล้วก็มีกลิ่นเหม็น พอเราทำปุ๊บมันก็สภาพแวดล้อมมันก็ดีขึ้น วิถี ชีวิต ของชุมชนตำบลหนองปลาไหลก็ประมาณนี้เลย ดูดิเนี่ยกินฟางกันนะเมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างแรงมาอยู่เป็นเพื่อนเขาพอดีเลย มาป้อนนมกับป้อนยา หลังจากที่ป้อนยาเสร็จเรียบร้อยฝนลงกระหน่ำ summer sale โอ้โหลงอย่างแรง ตั้งแต่ทุ่มเสร็จยันทุ่มครึ่ง ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วก็ประมาณทุ่มกว่าๆกับ2 ทุ่มมั้งถึงได้กลับบ้าน อยู่เป็นเพื่อนเขาด้วยแล้วจนฝนซา แล้วก็ดูควันด้วย ควันเข้าดีนอนหลับดีเจ้าของบ้านก็กลับได้เจ้าของฟาร์มก็กลับบ้านได้กลับไปนอน <laughs> ดูดิ นี่แหละเนาะวิถีชีวิต คนเลี้ยงแพะต้องดูแลเขาตั้งแต่เช้ายันมืด ยันค่ำเลย ส่วนแพะน้อยตัวนี้ที่ท้องเสียรักษามา1 วัน หันตูดมาดูซิลูก ลูกหันตูดมาดูซิ เมื่อเช้ามาตรวจดูแล้วพื้นที่ไม่มีขี้เละขี้เทะ ตูดก็แห้ง แน่ตูดแห้งแล้วเขาเรียกว่าขี้มันแห้งเกิดกังแสดงว่า ท้องเสียนี่หายแล้วเนาะ หายเป็นปกติแล้วดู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 นั่น ถ้าเกิดไม่หายนี่ตูดจะเปื้อนโอ้โหเละเลย แล้วขี้บนพื้นเนี่ยมันก็จะเป็นขี้เละๆเดี๋ยวนี้มันเป็นเม็ดเล็กๆแล้วโอ้โหแสดงว่าหายแล้วเนี่ยเป็นเม็ดน้อยๆเพราะว่าแพะตัวใหญ่จะขี้ใหญ่แพะตัวเล็กมันจะขี้เล็กๆเหมือนขี้หนู โอเค นี่คือเราจะดูว่าเขาหายไม่หายเนาะดูที่ก้นเลยใช่ไหมลูก หน้าตาสดชื่นแล้ว บ้องแบ้วเลยน่ารักด้วยเอ้ย ส่วนลูกแพะอีกตัวหนึ่ง ขาเจ็บขาบวม ป้อนยาไปแล้ว2วันเดี๋ยววันที่3วันนี้ก็จะป้อนอีก1วัน แล้วก็จะหยุดการป้อนเนาะเพราะว่าป้อนเยอะเกินไปเดี๋ยวไตพัง <laughs> เดี๋ยวตับระบบไตพัง ก็เป็นยาพาราผสมน้ำเชื่อมเขากินดีครับกินแล้วก็หลับดีแล้วก็เริ่มลดเขาเรียกว่ายาแก้ปวดลดไข้เนาะ พอเขาปวดน้อยลงเขาก็จะเดิน คล่องขึ้นแล้วก็อาการบวมก็จะลดลง แล้วก็ลดการเป็นไข้ด้วย ช่วยได้ครับ ก็เป็นยาพาราผสมน้ำเชื่อม ส่วนเมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างแรงทุกคอกนอนหลับดี เพราะว่าจะมีจุดยากันยุงให้เนี่ยเป็นปิ๊บอย่างเงี้ย ดูได้เนี่ยกี่ขด1ขด2ขด3ขดดูดิหลับเนาะหลับดีนี่ก็หลับดียังหลับอยู่เลย เอ้ยเป็นไงหลับนี่แพะป้อนนมจะเป็นอย่างเงี้ยหน้าตามองแบ๊วเลย เอ้ยดูดิแม่มันนอนหลับตื่นเถอะเฮ้ย นี่ก็เหมือนกัน หลับทั้งแม่ทั้งลูก อันนี้ตื่นแล้วเนาะ ไอตัวท้องเสียหายแล้วบ๊ายบายหายแล้วบอกหายแล้วครับ ดูเนี่ย ยังนอนอยู่เลยเนี่ย เอ้ยไม่อยากจะตื่น เพราะว่าเช้ามาเคลียร์พื้นที่สำรวจ แพะเป็นอะไรไหม ไม่เป็นอะไรก็สบายใจไปกินข้าวแล้วก็กลับมาทำความสะอาดข้างบนใหม่ แล้วก็เตรียมอาหารให้เขากินเพราะว่าฝนตกปล่อยไม่ได้เนาะ วันนี้จบแล้วปล่อยไม่ได้แล้ว <laughs> ส่วนแพะที่ป้อนนมผมก็จะผสมใส่ขวดมาแล้วเขย่าให้เข้ากันเสร็จแล้วก็มาแบ่งใส่ขวดเล็กอย่างเงี้ย ให้เขาอาจจะป้อนให้ดู เขาก็จะรออยู่เด้อ ชึบนาน จะกินเลยหิวหิวจัด จะป้อนอย่างเงี้ยทุกวัน เมื่อก่อนผมป้อนเช้ากลางวันเย็น ตอนหลังมาผมก็จะป้อนเพียงแค่เช้ากับเย็น เพราะว่านมแม่เขาเริ่มมีแล้ว ยังไงยังไงเขาต้องกินนมประมาณ 70% อย่างที่เพื่อนเขาบอกกันเนาะ ก็ใช่ พอกินนมเยอะปุ๊บเขาอ้วนเลยของผมเป็นนมผงผสมเองนะผสมน้ำอุ่น กินแล้วโตเร็วใช้ได้เลย บรรยากาศของการเลี้ยงแพะช่วงที่ฝนตกตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ยันเช้าเลย เมื่อเช้าก็ตกอีกเกี่ยวหญ้าไม่ได้ เดี๋ยวยังมีหญ้าหมักอยู่ประมาณเหลืออีกเท่าไหร่5กระสอบ ชุดสุดท้ายแล้ว อ่ะกินหญ้าหมักไปก่อน เนาะกินหญ้าหมักไปก่อนแล้วค่อยไปกินมาม่าเป็นฟางเนาะ ดูดิ ข้างบนก็กินดี เอากินเข้าไปอย่าทะเลาะกัน หมดแล้ว2กระสอบจัดไป เสียไปครึ่งกระสอบนะได้ประมาณกระสอบนิดๆยาหมักก็มีปัญหาก็คือ1เก็บเกินกว่า2เดือนของผมไป4เดือนแล้ว ยังหอมอยู่ ดูก็ยังกินอยู่นะ ผสมผิวถั่วเหลืองซะเขากินดี เอากินเข้าไปกินเข้าไปหมดแล้วหมดเลย เสร็จแล้วก็ให้มากินนี่มาม่า นี่แหละวิธีคนเลี้ยงแพะไล่ทุ่งเวลายืนลงทีแล้วปวดหัวเลย หญ้าหมักหมดแล้วจะทำยังไงเนี่ย ต้องไปหาหญ้าตัดมาหมักแฟนบอกอย่าไปตัดโน่นเลยโคกหนองนา โอ้โหดูดิตัวน้อยกินดิ เริ่มกินดีแล้วอ่ะ เริ่มหัดกินแล้วครับ1เดือนแล้ว3อาทิตย์4อาทิตย์แล้ว1เดือน หิวแต่นมเนาะนี่ลูกสาวลูกสาว ลูกสาวนู่นลูกชาย กินยังเก่งกินยังเก่ง เอ้ยโอ้โหดู มันชนที่มันโหดน้อยตัวใหญ่เนี่ยใจเย็นๆมาดูข้างในตัวเล็กกินกับแม่เขา เป็นไงกินกับแม่วันนี้อร่อยไหมอร่อยไหมลูก อร่อยไหมลูกจับนิดจับหน่อยแม่เล่นตัว โดยเฉพาะสุดหล่อตัวนี้จับไม่ได้เลยนะเนี่ย ระวังท้องเสียอีกนะกินเยอะ ดูดิ ระวังท้องเสียอีกนะกินเยอะเนี่ยฮะรู้ไหม อะไรหมดแล้ว ดูหน้าใสๆอะไร <laughs> ดูหน้าใสๆสลอนเลยกินเลยกินเลยไปกินกับแม่ก่อนนมไม่มีกินละ เลิกกินนมกระป๋องขวดละมากินนมแม่อย่างเดียว โอ้ยแต่ละตัวนี่มันตัวใหญ่อะเนี่ย กินกับแม่ตัวใหญ่ดีจัง นี่สุดหล่อนี่ที่ไปกินข้างนอกอะ เริ่มหัดแล้วไม่อยากกินกับแม่ละ อยากไปกินกับแม่ข้างนอกด้วย เป็นไงตัวป่วย ตัวป่วยกินยาแล้วก็นอนเลยขาก็ยังไม่ดี ก็จะให้กินยาอีกวันนี้วันหนึ่ง เป็นพารา กินเรียบร้อยไปแล้ว รักษาไปเรื่อยๆ ตามอาการเนาะ แต่ก็ดีขึ้นเยอะหน้าตาสดใส นี่แหละวิธีคนเลี้ยงแพะ เช้ามาก็ต้องดูแลเขาจนเช้าตั้งแต่ยันเช้ายันเที่ยงนะ โน่นคนให้อาหารมาแล้วจับไปจัดไปจัดไป มาดูกันชัดๆดูดิเนี่ยโอ้โหดูดิกิน หัวซุกหัวซุนเลยนะอันนี้คือการกินเนาะ เอ้ยอย่าแย่งกัน หมดแล้วหมดเลย กระสอบครึ่งสองกระสอบมันพอดีมันเสียเนาะสองกระสอบเสียไปสักส่วนหนึ่ง โอ้กินกันหมดอ่ะ50 โล ไม่พออ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวบ่ายๆกินกันที่ข้างนอกได้อิ่มแน่นอน ประมาณนี้เนาะในเรื่องของการเลี้ยงแพะ ไล่ทุ่งพอมายืนโรงปวดหัวเลย พอกินอาหารเสร็จ ก็จะมาหาฟางกินต่อ เขาไม่รู้จักอิ่มนะ ให้เท่าไหร่ก็ไม่อิ่มหรอก อ่ะมากินฟางกันแล้วมาลุมกินฟางกันอ้าว ฝั่งโน้นก็กินฝั่งนี้ก็กินเริ่มมาแล้ว ขี้เกียจไปแย่งเนาะกินฟางดีกว่า หลังจากกินเสร็จเรียบร้อยก็เคลียร์พื้นที่ให้เสร็จแล้วเขาก็จะมากินนี่ฟาง โอ้มาลุมกินฟางอย่างนี้ผมว่าไม่น่าจะเกิน1 วันวันละลูกเลยเนาะ ลูกนี้ไม่ต่ำกว่า30 โลแล้วเนี่ย กินหมดนะ25-30 โล หนักอยู่หนักอยู่มันอัดแน่นเนาะบางอันอัดไม่แน่นก็ประมาณสัก20 โล ดูดิเนี่ยกวาดให้เขาเรียบร้อยอ่ะ ใครอยากจะนอนก็นอนใครอยากจะยืนก็ยืน ส่วนข้างในนี้เป็นไงกินอิ่มแล้วก็นอน นอนหลับเป็นตายนี่เริ่มนอนกันแล้ว ส่วนข้างนอกยังไม่อิ่มเนาะ กินฟางเข้าไป อากาศเริ่มร้อนน่าจะปล่อยได้เนาะประมาณสักบ่ายโมงบ่าย 2 โมง นี่ กินอิ่มก็นอนเห็นไหม <laughs> นอนไหมนอนไหมนอนแล้วตอนนี้นอนแล้วแม่ก็เริ่มนอน เอ้ยเด็กเขี่ยกินมันมีแค่นั้นแหละ ส่วนตัวนี้ลูกนอนเรียบร้อย ตัวแม่เป็นไง ยังกินอยู่เลยยังไม่อิ่มนี่แหละครับวิถีคนเลี้ยงแพะจริงๆเลย เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเจ้าของจะไป เข้าบ้านแล้วเดี๋ยวเอาแพะข้างล่างขึ้นก่อน แต่ละวันจบแล้วภารกิจช่วงตั้งแต่เช้ายันเที่ยงนะเนี่ย เช้ายันเที่ยง เสร็จสิ้นภารกิจเดี๋ยวช่วงบ่ายยันมืด ประมาณนี้เลยมันไม่มีเวลาที่จะไปไหนได้เนาะ ใครคิดจะเลี้ยงแพะถ้าเกิดเป็นไร่ทุ่งเนาะถ้าเกิดดินลงมันก็สบายอ่ะมันก็จะไปไหนก็ได้ แต่มันจะเปลืองค่าอาหาร แต่นี้เราจะเปลืองเฉพาะวันที่ฝนตก ตกจริงๆตั้งแต่เมื่อคืนย้อนตอนเช้าเลย ฝนไม่ตกแล้วได้เวลาปล่อยตอนบ่าย โอ้ยจะลงแดงกันหลายปล่อยแล้วปล่อยแล้วเอาลงไปเลย ลงไปเลยลงไปเลยเร็ว ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย พอดีวันนี้แฟนเขาจะไปปล่อยแพะ ตั้งแต่เช้าไม่ได้กินนี่ลงแดงเลยเนี่ยร้องโวยวายกันใหญ่เลยเอา ส่วนคนที่เหลือเดี๋ยวผมอยู่เนาะ ดูแลแพะน้อยไปแพะใหญ่นี่จะให้ทาง แฟนไปเลี้ยงต่อ นี่แหละครับวิถีชีวิตจริงๆไปพักอยู่พักนึงเที่ยง บ่าย 2 โมงกว่าบ่าย 3 โมงก็มาปล่อยต่อแล้วอ้าวไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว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  พอปล่อยแพะตัวใหญ่เสร็จแล้วรีบไปตัด หญ้าเนเปีย เนี่ย มาปั่นให้ผสมให้แบบนี้เลย ให้ไปแล้ว2กระแป๋ง เขากินอย่างน้อยตั้ง4กระแป๋งเนาะ17ตัว ดูดิเขากินกัน อึกลึกอักลักเลย <laughs> ยังก็อึ่งอ่างเลยนะเนี่ย ไล่ไปให้ไปกินหญ้าไม่ไป เนี่ยดูดิ ส่วนพื้นที่ก็จะทำความสะอาดก็จะเริ่มกวาดเลย แฟนก็จะไปเลี้ยงนั่นนู่นเห็นอยู่ ส่วนตัวเล็กตัวนี้ก็จะเริ่มกินหญ้าแต่มันกินผิวถั่วเหลืองเยอะหน่อย ก็เอาผิวถั่วเหลืองใส่ให้ไปก็จะหัดกินแล้ว กินนมด้วยกินผิวถั่วเหลืองด้วยเห็นเขากินกับแม่เนาะก็เริ่มให้เขากินเลย อ่ะเดี๋ยวทำความสะอาดห้องก่อน พอทำความสะอาดห้องเสร็จก็ไปเกี่ยวหญ้าเพื่อมาปั่นไว้ให้กับพวกชุดตัวใหญ่ให้แม่เขาเนาะเพื่อสร้างนมต่อไป อย่างแพะน้อยนี้ป่วยก็ต้องแยกให้เขากินต่างหากเลย ให้เขากินพี่น้องกัน2ตัวอยู่ตรงนี้เลย ขาเริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มยืนได้แล้ว รักษาไป เป็นแพะขาเจ็บเนาะ เคลียร์พื้นที่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวไปเกี่ยวหญ้าก่อน พอเกี่ยวหญ้าเสร็จเราก็จะมาปั่นไว้สำหรับตัวบรรดาแม่ๆเนาะ ให้เขากินโปรตีนเพิ่มมาหน่อยเพื่อสร้างนมให้กับลูก นี่แหละนะ ลุยกันต่ออ่ะลุยกันต่อครับ เรียกเข้าคอกแล้ว ตั้งแต่บ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมงยัน 5 โมงครึ่งดูดิ หิวกันหลายกินท้องป่องเลยไปเข้าคอกเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวจะท้องอืด พอดีเคลียร์ข้างบนเสร็จก็มาช่วยอะไรเข้าคอก ระหว่างคอกกับสนามหญ้าที่กินพอดีเป็นที่ของน้องสาวเนาะ ก็ไม่ไกลกันนะเนี่ยในคอกอยู่เนี้ย คอกอยู่ใกล้ๆประมาณสัก10 เมตร <laughs> กินกันดีจริงๆเลยไปเข้าคอกเร็วไปไปไป ครบ1 วันแล้ว ตั้งแต่เช้ายันเนี่ย 5:30เดี๋ยวก็จุดไฟจุดไฟเสร็จก็พัก พักเสร็จแล้วก็ ไปชงนมกับยาให้แพะที่ป่วย เป็นวิถีชีวิตประจำวันจริงๆเร็วเร็วเร็วไปเข้าคอกเร็วไป พอแล้วพอแล้วพอแล้วกินเยอะเดี๋ยวอ้วนเกิน ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ศรีสุภาฟาร์มฟาร์มแพะจังหวัดสระบุรี ตาสิทธิ์พาทำเกษตร สุประสิทธิ์ปิ่นแก้วคนบ้าเลี้ยงแพะ ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ